อ้าว มาแขวนตะเกียงไว้บนต้นไม้กันเถอะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสูงขึ้นไปอีก อยากแขวนให้สูงสูงเลย
<laughs> แน่นอนว่าการแขวนให้มองเห็นชัดๆน่ะสำคัญ แต่ไม่ว่าจะแขวนไว้ตรงไหน ก็ต้องแขวนเอาไว้ด้วยใจนะ
แขวนด้วยใจคืออะไรเหรอ
ก็ใจที่ปรารถนาจะให้เหล่าคุกกี้ทั้งหลายที่แสนสำคัญมีความสุขนะสิ คุกกี้ที่เป็นผู้แขวนตะเกียงไว้เป็นตัวแรกก็กล่าวไว้แบบนั้น ฉันเล่าเรื่องเกี่ยวกับตะเกียงให้ฟังเอาไหมล่ะ
เอาสิ เอาสิ
ลึกเข้าไปยังภูเขาหิมะที่พายุโหมกระหน่ำ ณ ดินแดนเหมันที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะ และไกลจนสุดลูกหูลูกตา ก็มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ มีคุกกี้สองตัวที่เป็นเพื่อนรักกันอาศัยอยู่ที่นั่น
คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย วันนี้ก็จะไปหาคุกกี้รสซอเบต์อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว เห็นคุกกี้รสซอเบต์บอกว่าร่างกายเย็นลงอีกแล้ว ฉันก็เลยเอาข้าวของไปฝากนะ เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
โถ ดูเหมือนอาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะ สวรรค์ช่างโหดร้าย ปล่อยให้แม้แต่เหล่าเด็กตัวน้อยต้องเผชิญกับโรคร้ายแบบนี้ได้ยังไง
คุกกี้รสซอเบต์จะต้องไม่เป็นอะไร งั้นเดี๋ยวฉันไปแล้วนะ ก่อนที่พายุหิมะจะตกหนัก
เดินทางดีๆนะ
คุกกี้รสซอเบต์ฉันมาแล้ว ฉันเอาผ้าห่มครีมปุยฝ้ายกับซุปเห็ดหิมะอุ่นๆมาให้ด้วย
คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ขอบคุณนะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง พวกแกะดื้อหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันแปรงขนให้ช้าไปหน่อย ขนก็เลยพันกันยุ่งเหยิง ทำเอาพวกแกะพันกันเองจนไปไหนไม่ได้เลย ดูๆไปก็เหมือนแกะขนาดยักษ์ตัวหนึ่งเลยล่ะ ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆ คงจะพาฉันโดนขนพันจนกลิ้งไปด้วยกันแน่
<laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นต้องแย่แน่ สมกับเป็นตัวป่วนจริงๆเลยนะ เจ้าแกะทั้งหลายเนี่ย
นั่นน่ะสิ วันนี้ฉันก็เลยไม่ได้พักเลย แล้วเธอล่ะ เป็นไงบ้าง ร่างกายยังเย็นจัดอยู่ไหม
ตอนนี้ฉันคงปิดไม่มิดแล้ว เห็นนี่ไหม แค่เอามือไปใกล้ๆแก้วน้ำก็มีฝ้าขึ้นแล้ว คงใกล้ถึงเวลาที่แม่มดน้ำแข็งจะเอาตัวฉันไปแล้วสินะ ก็อย่างที่รู้กันว่าพวกคุกกี้ที่เป็นโรคร่างกายเย็นเฉียบแบบฉัน สักวันก็จะหายตัวไปเพราะถูกแม่มดน้ำแข็งจับตัวไปนะสิ
อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นหรอก เธอจะไม่มีวันหายไปไหน ต่อให้แม่มดมาปรากฏตัว แต่ฉันก็อยู่ตรงนี้ ฉันจะปกป้องเธอเอง ฉันจะใช้ไม้เท้านี้ขับไล่ทุกสิ่งออกไป
เหมือนที่เอาไว้ไล่ต้อนแกะใช่ไหม <laughs> แค่ฟังก็อุ่นใจแล้ว แต่จริงๆนะ มันแปลกมาก ยิ่งร่างกายเย็นลงเท่าไหร่ พายุหิมะก็ยิ่งโหมกระหน่ำราวกับมีใครกำลังเรียกฉันอยู่จากที่ไกลๆ แต่ถึงแม้ฉันจะหลับตาลงแล้วตามเสียงนั้นไป ก็มีเพียงดินแดนเหมันสีขาวโพลนที่อยู่ตรงหน้า หรือว่าแม่มดน้ำแข็งกำลังเรียกหาฉัน
ไม่ เป็นไปไม่ได้ คงเป็นเพราะเธออยู่แต่บ้านเลยอึดอัดจนรู้สึกไปเองแน่ๆ หลังจากนี้ถ้าเธอหายดีแล้ว เราไปทุกที่ที่เธออยากไปกันนะ ฉันจะพาเธอไปเอง อย่างที่เราคุยกันไว้ไง ทั้งทะเลทรายไร้จุดสิ้นสุด เนินเขาแห่งน้ำขนาดยักษ์ หรือว่าจะเป็นทะเลสาบแห่งเปลวไฟที่เดือดพล่านตลอดกาล เราจะไปกันทุกที่เลย
ไปสิ สักวันหนึ่ง ฉันรู้สึกขอบคุณเธอเสมอเลยนะ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย อ๋อ เสียงนั้นฉันได้ยิน ไม่ได้ ไม่อีกแล้ว
คุกกี้รสซอเบต์ฉันมาแล้ว วันนี้ เอ๊ะ คุกกี้รสซอเบต์ คุกกี้รสซอเบต์ คุกกี้รสซอเบต์หายไปไหนนะ พายุหิมะทำเอามองไม่เห็นเลย อะ ตรงนั้น ใครน่ะ คุกกี้รสซอเบต์หรือเปล่า คุกกี้รสซอเบต์ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่กับใครน่ะ หรือว่าแม่มดน้ำแข็งเหรอ ไม่นะ คุกกี้รสซอเบต์อย่าไปนะ แม่มดน้ำแข็งเอาตัวคุกกี้รสซอเบต์ไปแล้ว คุกกี้รสซอเบต์หายไปแล้วจริงๆ จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะตามหาคุกกี้รสซอเบต์ หนาว สายลมเย็นบาดรากไปทั้งตัว คุกกี้รสซอเบต์คงจะรู้สึกแบบนี้มาตลอด หนาว ร่างฉัน ขยับไม่ได้เลย จะต้อง ไปหาคุกกี้รสซอเบต์ ไม่ได้ยิน เสียงสายลมแล้ว หรือว่าพายุหิมะ จะสงบลงแล้ว ไม่ ไม่สิ ที่นี่มัน ฮะ ท่าน
ช่างเป็นเด็กที่ไร้ความกลัว ปีนภูเขาหิมะขึ้นมาเพียงลำพัง ท่ามกลางพายุหิมะกลางดึกแบบนี้
ท่านคือแม่มดน้ำแข็งงั้นเหรอ
เจ้าคุกกี้ตัวน้อย นั่นคือสิ่งที่เจ้าสงสัยจริงๆเหรอ
หมายความว่ายังไง อะ คุกกี้รสซอเบ คุกกี้รสซอเบเป็นอะไรหรือเปล่า ฮะ ร่างเธอ เย็นอย่างกับน้ำแข็งเลย ฮะ ทำอะไรคุกกี้รสซอเบน่ะ
เปล่าเลย ก็แค่ถึงเวลาที่ชีวิตของคุกกี้ตัวนั้นจะต้องกลับไปสู่ดินแดนเหมัน
หมายความว่ายังไง ท่านนั่นแหละที่ร่ายคำสาปใส่คุกกี้รสซอเบแล้วพามาที่นี่ มีเหตุผลอะไรที่ต้องพรากชีวิตคุกกี้มาด้วยวิธีนี้ เอาคุกกี้รสซอเบคืนมานะ
ข้าไม่ได้พรากอะไรจากใครมา ข้าแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำ ได้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้เห็นความจริง ถ้าเจ้าอยากรู้ว่าสิ่งที่เจ้าเรียกว่าคำสาปนั้นความจริงแล้วเป็นยังไง ก็ตามข้ามา
นี่มันอะไรกัน
นี่คือเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่เป็นดังสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นโลกที่เจ้าอาศัยอยู่ เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าคุกกี้มีชีวิตขึ้นมาได้ยังไง ว่ากันว่าพลังแห่งแป้งที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งชีวิต เป็นบ่อกเกิดของสิ่งมีชีวิตแสนหวานบนผืนแผ่นดินนี้ แต่จะมีใครรู้บ้าง ว่าความจริงแล้ว สิ่งสำคัญที่ช่วยค้ำจุนโลกที่สวยงามใบนี้ ก็คือพลังนั้นยังไงล่ะ ธรรมชาติได้สร้างกฎเกณฑ์บางอย่างขึ้นมา เพื่อรักษาสมดุลของโลกใบนี้ และเช่นกัน เพื่อจัดการกับกฎเกณฑ์เหล่านั้น ก็ย่อมจำเป็นต้องมีผู้ชี้ทาง หนึ่งในผู้ชี้ทางที่กล่าวถึง ก็คือข้าผู้นี้ และข้าก็มีหน้าที่นำทางเหล่าลูกหลานแห่งน้ำแข็ง คุกกี้ผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งเดียวกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เพื่อมายังที่แห่งนี้
ลูกหลานแห่งน้ำแข็งงั้นเหรอ
การที่มีคุกกี้ร่างกายเยือกเย็นลง และถูกเสียงปริศนาดึงดูด ให้เดินไปสู่ดินแดนเหมันและหายตัวไป นั่นไม่ใช่คำสาปหรือโรคร้ายแต่อย่างใด เฉกเช่นเมล็ดพืชที่กลายเป็นต้นไม้ และวันหนึ่งก็กลมกลืนไปกับดินเมื่อสิ้นอายุไข เฉกเช่นทุกสิ่งที่ย่อยสลายลงบนพื้นดินจนกลายเป็นปุ๋ยสำหรับชีวิตใหม่ณดินแดนเหมันแห่งนี้เมื่อเหล่าลูกหลานแห่งน้ำแข็ง กลายเป็นละอองน้ำแข็งที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งชีวิต ท้ายที่สุด ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่แสนหวานใบนี้ นั่นคือการได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้แก่โลกยังไงล่ะ
เป็นไปไม่ได้ ไร้สาระที่สุด คุกกี้รสซอเบต์ต้องไม่เป็นแบบนี้
นี่คือกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติ รวมทั้งเป็นความปรารถนาและเจตจำนงของคุกกี้ตัวนั้นอีกด้วย เจ้าไม่รู้เหรอ ว่าเจ้าไม่อาจหยุดยั้งเจตจำนงนั้นได้ ต่อให้เจ้าไม่เข้าใจ แต่ทุกสิ่งก็จะดำเนินไปตามทฤษฎีของตัวมันเอง
ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเหรอ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ถ้าฉันทำได้ ฉันก็จะทำ
ท่าทางเจ้าคงกำลังพยายามหาวิธีทำให้สายน้ำไหลย้อนกลับอยู่สินะ เท่าที่ข้ารู้มีลูกหลานแห่งน้ำแข็งตัวหนึ่งที่ไม่ได้กลายเป็นผุยผงและกระจัดกระจายอยู่บนโลกนี้ แต่ว่า เจ้าสามารถยับยั้งแม่น้ำไม่ให้ไหลไปได้ เพียงชั่วครู่เท่านั้น
จริงเหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง
จงขึ้นไปบนหน้าผาสูง และตามหาดอกไม้แห่งสายลม ที่เติบโตด้วยความอบอุ่นภายใต้แสงอาทิตย์ที่ทอดลงมา ดอกไม้แห่งสายลมนั้นจะช่วยนำพาความอบอุ่นมาให้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ตอนนี้ข้างนอกยังมีพายุหิมะอยู่เลยนะสิ คงยากที่จะตามหาอย่างแน่นอน หากขึ้นไปยังภูเขาหิมะแล้ว เจ้าอาจไม่ได้เห็นช่วงเวลาสุดท้ายของคุกกี้เพื่อนรักของเจ้านะ แบบนั้นก็ยังคิดจะไปเหรอ
ฉันจะไป ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ต้องตามหาดอกไม้แห่งสายลมให้ได้ หน้าผานี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะ ตอนนี้มือฉันไร้ความรู้สึกไปแล้ว ต้องรีบขึ้นไป เพื่อคุกกี้รสซอเบ มีแค่ฉันเท่านั้นที่จะช่วยคุกกี้รสซอเบได้ เจ็บจัง มือฉัน
ฮะ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย แผลนั่นไปโดนอะไรมา ได้รับบาดเจ็บตอนต้อนแกะอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันเอาผ้าพันแผลกับแป้งมาให้ เธอห้ามเป็นอะไรนะ คงเป็นเพราะฉันป่วยแบบนี้ ก็เลยไม่อยากเห็นเธอป่วยบ้าง
ฉันไม่เป็นไรหรอกคุกกี้รสซอเบ สบายดีมาก แค่มือเท้ามีรอยขีดข่วนแล้วก็เป็นผงนิดหน่อย ฉันทนได้ คุกกี้รสซอเบ ฉันอยากฟังเรื่องราวของเธอ อยากรู้ว่าเธอคิดยังไง เธอเองก็ อยากให้มันจบลงแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สุดท้ายแล้วพวกเราจะต้องหนาวเหน็บและเดียวดายแบบนี้ ฮะ หน้าผาแยกออกจากกัน ฮะ ตรงฝั่งนู้นมีดอกไม้แห่งสายลมอยู่ ถ้ากระโดดจากตรงนี้ไป จะถึงไหมนะ ไม่สิ ฉันต้องไปให้ถึง ถ้ามันจะทำให้ฉันได้คุยกับคุกกี้รสซอเบต์อีกครั้ง ฉัน ทำได้
พอมาคิดดูแล้วก็ใช่ ภายในใจฉันมีดินแดนเหมันอยู่เสมอ ดินแดนเหมันที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะนั่น ช่วยเติมเต็มฉัน จากภายในจิตใจ อย่างชัดเจน ทุ่งหิมะสีขาวที่ไม่มีใครเลย มันช่างขาวโพลนซะจนไม่กล้าเหยียบย่ำ บางครั้งฉันก็จินตนาการว่าตัวเองกลายเป็นเกล็ดหิมะ แล้วถูกฝังอยู่ภายในหิมะนั้น แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันก็เริ่มมองเห็นแสงสีต่างๆในทุ่งหิมะที่เคยส่องแสงเป็นสีขาว สิ่งนั้น
คุกกี้รสซอเบ คุกกี้รสซอเบ ลืมตาสิ
ทำได้แล้วสินะ แต่เวลาที่เจ้าได้มานะเป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้น ถึงเวลาที่เจ้าต้องบอกลาเพื่อนรักของเจ้าแล้ว
คุกกี้รสซอเบ
คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ฉัน ตามเสียงนั้นมา นั่นสินะ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย เธอมาถึงนี่เพื่อฉัน ขอโทษนะ ที่ฉันจากมาโดยไม่ได้บอกอะไร
ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร บอกแล้วไง ไม่ว่าเมื่อไหร่ ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอ เพราะงั้นแล้ว คุกกี้รสซอเบต์อย่าไปไหนเลยนะ
มันจะไม่เป็นไร คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ฉันไม่ได้หายไปไหน ความปรารถนาของฉัน คือการกลายเป็นเกล็ดหิมะ และท่องไปในดินแดนเหมัน แต่ว่าตอนที่ดินแดนเหมันเรียกหาฉัน ตอนที่ฉันไม่อาจไปถึงทุ่งหิมะแสนเศร้าและหนาวเหน็บ ตั้งแต่นั้นฉันก็ได้รู้ว่าเธออยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ตะเกียงไฟที่ส่องสว่างอย่างอบอุ่นที่เธอมักจะถือไปมาอยู่เสมอ ทุกที่ที่ฉันไปก็จะเห็นแสงไฟจากตะเกียงนั้น มันทำให้ฉันรู้ ว่าที่จริงแล้วตะเกียงนั้นมีไว้เพื่อฉันนี่เอง มันช่วยส่องสว่างและทำให้ฉันไม่หลงทางไปไหน หัวใจของเธอช่างอบอุ่นแล้วก็ล้ำค่า เพราะงั้นฉันก็เลยไม่เหงาอีกต่อไป
คุกกี้รสซอเบต์ฉันก็เหมือนกัน เพราะฉันเองก็มีเธออยู่เคียงข้าง
ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องไปแล้วคุกกี้รสดอกปุยฝ้าย <laughs> ในวันที่หิมะโปรยปลายอย่างอบอุ่น ในวันนั้นได้โปรดคิดถึงฉันด้วยนะ อย่างที่ฉันคิดถึงเธอเมื่อฉันเห็นดวงไฟส่องสว่าง ฉันจะอยู่ที่นั่น
ไม่นะ คุกกี้รสซอเบต์อย่าไปนะ
ขอบคุณนะสำหรับทุกสิ่ง
ไม่นะ คุกกี้รสซอเบต์คุกกี้รสซอเบต์ไม่นะ อย่าไปไหนนะ ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าเธอมักจะมองไปยังที่แสนไกลอยู่เสมอ แต่ถึงยังไง ฉันก็อยากอยู่ข้างๆเธอ อยากฟังเรื่องราวของเธอไปตลอด อยากอยู่ด้วยกันกับเธอ บนโลกใบนี้
เดี๋ยวนะแสงนี้ ถอยไป
คุกกี้รสซอเบต์ ทำไมหนาวแบบนี้ หายใจไม่ออก
ไปหลบอยู่ข้างหลังข้า ความเยือกเย็นขนาดมหึมา พลังนี้ ไม่มีโรคใดในโลกที่ไม่สามารถรักษาได้ ฉันจะต้องหาวิธีรักษาโรคนี้ให้ได้
ใช่แล้ว เธอต้องทำได้แน่ ฉันจะคอยช่วยอยู่ข้างๆเอง
ร่างกายของฉัน เย็นลงเรื่อยๆฉันได้ยินเสียง
คุกกี้น้ำแข็งเป็นอะไรหรือเปล่า
ลึกเข้าไปในดินแดนเหมันนี้ จะต้องมีบางสิ่งที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ ต้องมีแน่นอน
จะไปยังที่ที่อันตรายแบบนั้นจริงๆเหรอ ฉันปล่อยเธอไปตัวเดียวไม่ได้หรอก ฉันจะไปด้วย
ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ฉัน
ไม่นะ คุกกี้น้ำแข็ง อย่าหายไปนะ
ใช่แล้ว มันต้องจบลงแบบนั้น นี่แหละ คือความทรงจำในอดีตของข้า
คุกกี้รสซอเบต์
ตอนนี้คุกกี้ตัวนี้ ไม่ใช่คุกกี้ที่เจ้าเคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว ความอบอุ่นหนึ่งหยดนี้ เกิดจากการรวมตัวกันของวิญญาณที่กระจัดกระจายแล้วกลายเป็นร่างกายแห่งความอิสระและนิรันดร์
งั้น แปลว่าคุกกี้รสซอเบต์ได้รับการคืนชีพเหรอ เราจะได้มีชีวิตอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ไม่ ตอนนี้คุกกี้ตัวนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับข้า เขาได้กลายเป็นผู้สืบทอดเจตจำนงของธรรมชาติแล้ว แล้วคุกกี้ตัวนี้ก็จะได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเองที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกาย แต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นยังไง ก็ไม่อาจหวนกลับไปยังชีวิตเดิมได้อีกแล้ว
ฉัน รู้สึกแปลกๆ เหมือนอยู่ในทุ่งหิมะ หนาว แต่ก็สบาย รู้สึกมีชีวิตชีวา พร้อมจะไปไหนก็ได้ทุกที่ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ดูนี่สิ ฉันบินได้ด้วย <laughs>
คุกกี้รสซอเบต์ดูเป็นอิสระดีจัง ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ในที่สุดเธอก็ได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายไร้จุดสิ้นสุด เนินเขาแห่งน้ำขนาดยักษ์ หรือว่าจะเป็นทะเลสาบแห่งเปลวไฟที่เดือดพล่านตลอดกาล รู้สึกเหมือนตอนนี้ ฉันสามารถไปได้ทุกที่ ไม่สิ จะต้องไปทุกที่ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ไปด้วยกันกับฉันไหม
คุกกี้รสซอเบต์ขอบคุณนะ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันรู้แล้ว ว่ามันถึงคราวที่ต้องเก็บช่วงเวลาระหว่างเราไว้ในใจ แล้วเดินไปตามทางของตัวเอง ฉันจะเก็บสิ่งมีค่าระหว่างเราเอาไว้ที่นี่ ส่วนเธอก็ไปท่องโลกให้สำราญใจ แล้วกลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะ แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับฉันแล้วล่ะ
คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย เธอเป็นแสงสว่างสำหรับฉันเสมอ แสงที่คอยนำทางไม่ให้ฉันหลงทาง ไม่ว่าตัวฉันจะอยู่ที่ไหน แสงของเธอจะส่องสว่างในใจฉันเสมอ เหมือนในช่วงเวลาที่อาศัยอยู่ในทุ่งหิมะ แสงนั้นจะช่วยไม่ให้หลงทางในโลกใบนี้
เจ้าเด็กน้อย เจ้าได้เกิดใหม่แล้ว เมื่อเจตจำนงที่โหยหาอิสรภาพ ได้มาบรรจบพบกับแสงสว่างที่ใจปรารถนา ร่างกายที่เคยอ่อนแอที่เคยทรมานเจ้ามาตลอด แม้แต่พายุหิมะที่แสนหนาวเหน็บก็ไม่อาจรั้งร่างกายนั้นได้อีกต่อไป จงไปซะเถิด ไปยังโลกที่เจ้าใฝ่ฝันจะไป
และแล้วคุกกี้ที่กลายเป็นวิญญาณก็ได้จากไป ส่วนคุกกี้อีกตัวที่เหลืออยู่ ก็เริ่มแขวนตะเกียงไว้บนต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งที่เพื่อนรักกลับมา จะได้ไม่หลงทาง และหัวใจที่แสนล้ำค่านั้น ก็ยังคงอยู่มาจนทุกวันนี้ เมื่อช่วงเวลาที่หนาวที่สุดแห่งปีมาถึงเหล่าคุกกี้ในหมู่บ้าน ก็มักจะรำลึกถึงคุกกี้ที่ตัวเองรัก และออกมาแขวนตะเกียง
โอ้โห แบบนี้ต้องแขวนให้สูงๆเลยนะ เพราะว่าสำหรับฉันแล้ว ครอบครัวก็เป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดเหมือนกัน
<laughs> เอาสิ อ๋อ ใกล้จะถึงเวลาขอพรแล้ว รีบหน่อยดีกว่า
อ๋อจริงด้วยรีบไปกันเถอะ
ต้องขึ้นไปบนเนินเขาที่มองเห็นหน้าผาแห่งการขอพรแล้วละ
คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย มาถึงก่อนเลยนะ
โอ้ คุกกี้รสดอกปุยฝ้ายเธอเองก็คงเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับตะเกียงใช่ไหม
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว เป็นเรื่องโปรดของฉันเลยนะ เอาเป็นว่ารีบหน่อยเถอะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่นั่งดีๆนะ
อ๋อ จริงด้วยรีบไปกันเถอะ
ถ้าทางคืนนี้หิมะจะตกนะ คงจะเป็นคืนที่อบอุ่นและรู้สึกสบาย ขอให้เป็นค่ำคืนสุดวิเศษ ที่จะได้เต้นรำไปกับเกล็ดหิมะแสนสวย